สวัสดีครับคริสนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเรื่องของ พี ยู Foam ต่อจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ แต่ว่า topic ในวันนี้ก็คือเป็น topic ก็คือการใช้งานของ Closed Cell PU Foam นะครับ Closed Cell PU Foam เนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายในหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยกันเลย ผมวันนี้ผมจะยกตัวอย่าง สี่ ตัวอย่างให้ฟังละกันอ่ะหนึ่งเลยเนี่ยเอาแบบง่ายที่สุดเลยคือการเป็นฉนวนกันความร้อนครับฉนวนความร้อนนะครับช่วยอะไรครับช่วยประหยัดพลังงานฮะให้กับอาคารบ้านเรือนนะทำให้เจ้าของอาคารเนี่ยจ่ายค่าพลังงานน้อยลงจ่ายค่าแอร์น้อยลงจ่ายค่าฮีเตอร์น้อยลงในเมืองหนาวนะครับตัวอย่างที่สองนะครับของการเป็น closed cell นะครับเอาไปใช้งานก็คือเป็นวัสดุซับเสียงก็ได้อันนี้ดอกจันนะฮะแต่ทำไม่ดีได้ต้อง open cell แต่มันสามารถทำได้ฮะพวกในในรถยนต์นะครับหรือในสตูดิโอเองก็ตามนะครับตัวอย่างที่สามนะครับมันสามารถนะครับใช้เป็นพวกซีลประตูหรือว่าซีลตู้อบได้ด้วยครับและตัวอย่างสุดท้ายฮะก็คือเราใช้ PU Foam ในการลอยน้ำฮะเช่นอะไรพวกทุ่นลอยน้ำทั้งหลาย ทุ่นลอยน้ำที่อยู่ในแม่น้ำในทะเลเนี่ยใช้ Closed Cell PU Foam เพราะ PU Foam มีคุณสมบัติในการไม่ดูดซับน้ำและไม่ให้น้ำซึมผ่านนะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเหมาะกับการเป็นทุ่นลอยน้ำนะฮะหรือว่าอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้คริสด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คริสด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยสามารถถามมาทางคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย แล้วยังไงคริสและทีมงานจะรีบตอบกลับไปให้เร็วที่สุด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ